ซองกันมา มืออื่นก็สิมีอีกเด้อแม่ใหญ่มืออื่นก็ได้มืออื่นวันที่7ตุลาคมพ.ศ. 2553วันปฏิบัติการต้นกล้าอาสาพัฒนาฟื้นฟูหนองสองแมวร่วมกันเพิ่นว่าเนาะเริ่มก็เริ่มเวลา2 โมงเช้าถึง3 โมงเช้า9 นาฬิกาพุ่นละพี่น้อง กล้าอาสาพร้อมกันที่อาสาราประชาคมนี่ละ
เมื่อน้ำคือสิ่งที่ให้กำเนิดของทุกสรรพสิ่งบนโลก แหล่งน้ำก็ไม่ต่างอะไรกับศูนย์รวมอารยธรรมแห่งชีวิต
ก็ดูจากสภาพน้ำแล้วเมื่อเช้านี้ก็แบบ มันไม่ค่อยจะดีเหมือนเดิมเท่าไหร่ค่ะแย่ลงกว่าเดิมอีก
แต่เมื่อเวลาหมุนผ่าน ความสำคัญก็แปรค่าลดน้อยถอยลง เหลือทิ้งไว้เพียงกลิ่นเน่าเหม็นที่ต้นทางของมันเกิดจากความปล่อยปละละเลยของสิ่งมีชีวิตชั้นสูง
มันอยากทำเพราะว่ามันเห็น มันตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วแต่ก่อนนี่ไปเล่นไปหนองซองแมว แค่เอามือจุ่มลงไปปลาจะเยอะมาก
ในความคิดส่วนตัวก็ยังมีความหวัง บ่รู้วันก็บ่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตมันจะออกมาเป็นจั่งใดแต่ว่าในใจลึกๆส่วนลึกของหัวใจก็ยังหวัง
28 นาทีต่อจากนี้ เราจะได้เห็นความกล้าของเยาวชนที่ลุกขึ้นมาต่อกรกับปัญหา เพื่อเรียกคืนธรรมชาติและวิถีชีวิตที่งดงามให้กลับคืนมาในชุมชนของพวกเขา
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการที่จะมาปลุกระดมความคิดของเด็กไทยให้กล้าลุกขึ้นมาอาสาทำดีเพื่อสังคมกันในรายการกล้าอาสานะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้น้องๆจากโรงเรียนขามแก่นนครจังหวัดขอนแก่นเข้ามารวมตัวกัน เพื่อร่วมกันในการเป็นกระบอกเสียง ที่ทำให้หนองน้ำแห่งหนึ่งกลับมาใสสะอาดอีกครั้งครับ แต่แน่นอนครับว่าพวกเขาต้องใช้ความพยายามและความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งมาติดตามและให้กำลังใจพวกเขากันนะครับ
โรงเรียนขามแก่นนครเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดขอนแก่น มีนักเรียนกว่า 2,000 คน และในวันนี้เหล่าเมล็ดพันธุ์กล้าอาสาก็ได้ลงรากแห่งความคิดจิตอาสา ผลิบานเป็นแนวคิดในการทำความดี
ก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดให้ หม้องอื่นดีเฮาก็ต้องมองที่ตัวเฮาก่อนเฮาสิ เฮ็ดจั่งใดแก้ปัญหาจั่งใดกับบ้านเจ้าของที่เป็นอยู่เนี่ย บ้านบ่เคยกวาดจักเทื่อแต่ว่าไปกวาดบ้านคนอื่นมันก็บ่แม่นเฮาก็ต้องเริ่มจากการที่กวาดบ้านเจ้าของก่อนก่อนที่สิไปกวาดบ้านคนอื่นให้มันสะอาด เฮาก็เลยมองตรงจุดจุดนี้ ก็เลยได้ไปสำรวจพื้นที่ เรื่องของหนองซองแมวจ้ะ
ตอนแรก เราแค่โยนระเบิดลงว่าพวกคุณจะทำไหมเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยเวลากระชั้นชิดเนี่ย ต้องมาร่วมกันคิดนะว่ามีอะไรต้องทำแล้วก็ต้องรีบเตรียมตัวเองจะต้องเตรียมยังไงจะต้องชวนเพื่อนยังไงเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมแล้ว พอสอบเสร็จปั๊บเด็กมักจะมีอะไรที่ต้องไปไงคือเพื่อนที่อยู่มันกลุ่มหนึ่งแหละ แต่กลุ่มมันเล็กไงถ้าจะทำเราจะชวนให้เพื่อนที่จะมาจะเจอกันได้ยังไง
ก็คุยกับหมู่จ้ะจับเขาคุยกัน แล้วก็ประสาน เรื่องหมู่ที่สิสามารถเข้ามาซอยเฮ็ดกิจกรรมนี้ได้ว่าผู้ใดมีใจมีจิตที่จะอาสาลงมาเฮ็ดกิจกรรมนี้อีหลี เดี๋ยวเฮาสิมาทบทวนกำหนดการกิจกรรมของมื้อนี้เฮาก่อนเนาะ8 โมงเฮาร่วม แล้ววันจะเป็นคน ชวนเพื่อนคุยอ่ะหลังจากนั้น9 โมงเฮากับสีลงไปสำรวจพื้นที่
เราจะไปทำกันที่ไหนครับ
หนองซองแมวครับพี่
มันไกลจากโรงเรียนปะ
มันไม่ไกลประมาณสัก300 เมตร400 เมตร500 เมตรอะไรประมาณนั้นครับ
ครับ ที่มาของซองแมวคืออะไรครับ
มันเป็นชื่อพืชชนิดหนึ่งที่ขึ้นอยู่รอบครับคล้ายๆต้นพุทธรักษาครับ
ในเช้าวันแรกของการทำกิจกรรม พวกเขาเดินหน้าพิสูจน์สิ่งที่พวกเขาเห็นด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ โดยเหล่ากล้าอาสาได้แบ่งทีมสำรวจออกเป็น 2 กลุ่ม
ค่า DO ได้ 0.6
จากอุปกรณ์วัดเบื้องต้นที่ได้ลงมือทำในตอนเช้า ไม่นานพี่ๆจากสิ่งแวดล้อมภาค ที่เหล่ากล้าอาสาเชิญไปก็เดินทางมาถึง พร้อมกับอุปกรณ์การตรวจวัดที่ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น
นี่จะมีทีมที่เขาจะมาวัดอีกรอบให้ว่าค่ามันตรงกันหรือเปล่า
มีแต่จิงโจ้น้ำแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นหอย
นี่กิ๊ก
หอย แมลงปอเข็ม2ตัว หนอนน้ำจืดไอ้ไส้เดือนน้ำจืด1ตัว
อันนี้คือถ้าถามถึงคุณภาพน้ำจากการวัดค่า วันนี้ก็น่าตกใจครับ คือ มันอยู่ในขั้นต่ำทีเดียวครับ ถึงแทบจะแย่ได้ครับ
ค่าทองคาถาอยู่บ่
2.0 ppm ค่อนข้างอันตรายต่อสัตว์ น้ำหลายชนิดทำให้สัตว์น้ำเจริญเติบโตช้า
ตอนนี้ช่วงเช้าเช็คเสร็จยังตรงนี้
ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เหลือแต่ว่า มีกลุ่มไหนจะตรวจอีกแค่นั้นเองคือต้องการตรวจในแค่กลุ่มนู้นอยู่ไกล
น้องๆไปไหนครับเนี่ย
ก็ไปไหนพี่ เราจะไปตรวจตรง
ในขณะที่อีกกลุ่มกำลังตรวจวัด เหล่ากล้าอาสาที่เหลือเดินทางมาที่บริเวณปลายท่อน้ำทิ้งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของหนองน้ำ
อะไรนะ
ปลาแมน
อุ้ยเห็นชัดเลยอ่ะ ใครเอาใจว่าเห็น
ก็บริเวณนี้นะครับจะเป็นตรงจะเป็นคลองที่น้ำเสียไหลเข้ามานะครับไหลลงหนองซองแมวนะครับจะเป็นน้ำจากส่วนบนทางนู้นจะไหลลงมานะครับจากแถวบริเวณบ้านชิดชน
เพราะว่าแหล่งน้ำเสียไม่ใช่ที่ขามแก่นที่เดียวส่วนมากขามแก่นก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากมายแต่ชุมชนหลายๆหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านหนึ่งก็หลายหลังคาเรือนหลายพันหลังคาเรือนอย่างเงี้ยค่ะก็ปล่อยน้ำเสียลงมาเหมือนกันเพราะว่าหนองซองแมวท่อ ลงเยอะเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าตอนบ่ายนี่สิมีเวทีคุยของนายกอบต.เพิ่นสิลงมาเองจ้ะ แล้วก็เลย
นายกปฏิมา
จ้ะนายกอบต.กะมื้อเช้านี้เนาะจ้ะได้ไปประสานงานกับผู้ใหญ่บ้านเรื่องที่จะเตรียมสถานที่ในการประชุมแล้วก็ไปติดต่อกับ ท่านประธาน ชุมชนหมู่บ้านชิดชนเพื่อที่สิ ขอเรื่องงบประมาณที่สิมาให้หมู่หรือ ทุกคนที่เฮ็ดกิจกรรมโครงการนี้ได้มีค่าอาหาร
จากการติดต่อประสานงานและประชาสัมพันธ์ความดีทำให้พวกเขาได้รับน้ำใจมากมายจากชุมชนรอบข้างแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำใจที่ส่งตรงถึงเหล่ากล้าอาสา
ครับก็คาดหวังว่าหมู่บ้านชิดชนคงจะมีสภาพแวดล้อมหรือมี สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับขอบคุณครับ
นะคะ
อันนี้เป็นมาทำอะไรคะ
ตอนนี้นะคะหนูก็ได้ ทุนค่าอาหารกลางวันมาแล้วจาก ท่านประธานคณะกรรมการหมู่บ้านชิดชนนะคะถ้าไม่มีเงินส่วนนี้พวกเราต้องอดตายแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนต้องไส้แห้งกันไปตามๆกัน
ห่างไกลขาดแคลน ห่างจากดินแดน ความเสียวิไล จะเปลี่ยนความ
นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
สรุปผลค่ะที่เราไปทำมา ค่ะ
สรุปให้ใครดูครับ
สรุปให้ผู้ใหญ่ดูที่จะเข้าร่วมประชุมกับเราอะค่ะ
หรือว่าเราจะอธิบายผลเอง
อธิบายผลเอง
เราได้ติดตามการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับคุณภาพน้ำในหนองซองแมวของเด็กๆกันแล้วนะครับในช่วงบ่ายเขาจะมีการทำประชาคมกับผู้ใหญ่ในหมู่บ้านอีกด้วยเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เรื่องราวดีๆของโลกอาสามาฝากกันครับ
สวัสดีครับ ช่วงโลกอาสาวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมตามไปดูกลุ่มก่อการดีบนถนนอาเวนิวในเมืองนิวยอร์กเมืองนี้เป็นหัวใจหลักของสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นผู้คนในเมืองต่างใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ จนบางทีหลงลืมความมีน้ำใจต่อนักท่องเที่ยว กลุ่มก่อการดีเหล่านี้เลยจัดแบ่งทางเท้าออกเป็น 2 ช่อง ส่วนอีกช่องทางการเดินเป็นสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการดื่มด่ำบรรยากาศและความงดงามของเมืองนิวยอร์กครับ ดูไปดูมากรุงเทพก็ไม่ต่างอะไรกับเมืองที่เรานำเสนอสักเท่าไหร่นะครับ เรากล้าอาสาคนไหนจะลองเอาไปทำดูก็ได้นะครับ
อย่างที่ทราบกันนะครับว่าน้องๆกลุ่มนี้เป็นเพียงแค่เด็กนักเรียนมัธยมปลายที่วันนี้มีโอกาสได้มานั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะของการทำประชาคมในชุมชนกันด้วย เป็นเรื่องยากครับที่ผู้ใหญ่ทั้งหลายจะตั้งใจฟังและรับฟังพวกเขาทั้งหมดมาติดตามผลการทำประชาคมในครั้งนี้กัน พร้อมกับอย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ
กระบอกครับ ชมรม
ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมฉากครับเป็นเวทีหุ่นกระบอกครับซึ่งตอนนี้เราก็ อาจจะมีการแสดงหุ่นกระบอกในตอนบ่ายไม่ใช่อาจสิจะมีการแสดงหุ่นกระบอกในตอนบ่าย
เวทีการแสดงหุ่นกระบอกทยอยตัวขึ้นโครงสร้างจนกลายเป็นพื้นที่ของการแสดง ในความบันเทิงที่ส่งออกไปเหล่ากล้าอาสาได้เคลือบแฝงไว้ด้วยสาระเกี่ยวกับปัญหาที่พบในหนองน้ำแห่งนี้
หลวงตาหลวงตา ฤาษีแนวไหนพระแนวไหนมีเมียเลย
เขาก็ลองเพลงคูกันซะไปยังล่ะ
ครับ
ในวันนี้ก็เป็นวันนี้สิ
ผมมีเรื่องที่มาชี้แจงครับท่านครับ
เรื่องอะไรครับ
คนลุกยากเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับประชาชนรัฐบาลต้องรับผิดชอบครับท่าน
รับผิดชอบอะไรครับเขาก็ทำทีแล้วไหมครับ
บอกว่าเสียสมอง
ตอนบ่ายได้เข้าวงประชุมกับผู้ใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็น ท่านอบต.พ่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คนในชุมชนได้รับฟังถึงปัญหาได้แชร์ความคิดกัน แล้วก็ได้หาแนวทางแก้ไขร่วมกันครับ
แล้วก็ถึงเวลาของการประชุมที่เด็กๆเป็นผู้นำเสนอปัญหา โดยผู้ใหญ่ที่เข้ามารับฟังต่างสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในแง่มุมต่างๆ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่พวกเขาคิด
หนองซองแมวนะคะ แล้วก็สะท้อนถึงสภาพเรื่องราวร่วมกัน
24 ปีผ่านไปเนี่ยมีความรู้สึกว่า
ถ้าฝนตกติดกันประมาณสัก1 คืน 1 วันเนี่ยหนักๆเนี่ยน้ำท่วมเข้ามาถึงในบ้านเลยเหมือนปีที่แล้วเนี่ย
จะไหลไปแล้วก็อาจารย์วิคุณที่ว่าอยากจะ รวมตัวกันทำท่อออกมาเลย
มาแก้ปัญหาโดยคนท้องถิ่นที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา
น้ำไม่ใช่พอใช้แต่อยู่ในระดับอะไรครับ
ทีนี้ปัญหาที่เกิด คือตอนนี้ ประชาชนหมู่บ้านต่างๆเยอะมากนะครับรอบหนองสองแมว ถ้าจะมาทำเอาน้ำออกและเอาอะไรมาปรับปรุงอะไรใหม่ก็เหมือนเดิมครับเพราะว่าน้ำมันฝนมันมีทุกปีนะครับมันก็ไหลลงมาทุกปีก็เกิดปัญหา นะครับถ้าจะแก้ ระยะยาวก็คือ ก็ทำเป็นบล็อกนะครับบล็อกรอรับน้ำช่วงที่น้ำจะลงหนองนะครับ
แต่วันนี้พอมาคุยกัน ก็มารู้ปัญหาอีกว่า หนองสองแมวเนี้ย รับน้ำเสียมาจากมข.ด้วย ถือว่านั่นคือใหญ่ เพราะน้ำจากมข.ไม่ใช่น้อยๆ แล้วก็จากโน้นม่วงจากอะไรมาอีกกว่าจะมาถึงนี่มันไม่น้อย ดังนั้นจึงคิดว่าถ้าจะทำเฉพาะนี้ถ้าจะทำเฉพาะเอาน้ำออกแล้วก็ฆ่าเชื้อน้ำตัวนั้นก็เข้ามาใหม่อีกเหมือนเดิม มันก็ยังเหมือนเดิมน้ำก็ยังคงจะเน่าเหมือนเดิม
หลังจากที่เหล่ากล้าอาสาปฏิบัติกิจกรรมที่เหนื่อยทั้งกายทั้งใจ ตอนนี้พวกเขาก็ทำสัญลักษณ์เพื่อประกาศตัวเป็นผู้กล้าสำหรับเช้าวันต่อไป ที่พวกเขาจะเดินทางไปหาความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม
กล้องเห็นได้เลยอ่ะ
ต่อยหนักจริงๆกำลังไป ลงภาค10นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วด้วยความปลอดภัยทุกคน แล้วรถเราก็ปลอดภัย
รถไม่พัง
แล้วรถเราก็ปลอดภัยด้วย เราไม่ห่วงคนเราห่วงรถมากกว่า
มาต้อนรับน้องๆวันนี้ก็ยินดีมากนะครับ เพราะว่าพวกเราก็สนิทสนมกันมาตั้งนานแล้ว <laughs> นะครับ แต่บางคนอาจจะไม่คุ้นหน้า เพราะว่าหน้าตาพวกพี่ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ
ที่สิ่งใดที่ทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่10เนี่ยนะครับ อันนี้ก็โรงเรียนขามแก่นนครนี่ก็ค่อนข้างเป็นโรงเรียนที่ ให้ความสนใจแล้วก็ให้การสนับสนุนเด็กนักเรียนมาโดยตลอดนะครับในการกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมนะอีโก้ของแต่ละคนเนี่ยมันแก้กันลำบากนะครับขณะที่อยู่ในวัยนักเรียนวัยเยาวชนเนี่ย เราสามารถดึงเขาเข้ามาร่วมกิจกรรมและเห็นผลกระทบรวมทั้งเขาได้ เห็นในสิ่งที่เกิดขึ้นกับชุมชนของเขาเองจริงๆเขาก็จะ เกิดความ ที่อยากจะแก้ไขหรือเกิดการเรียนรู้นะครับเราก็หวังว่าเยาวชนกลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ ให้ความสนใจด้านสิ่งแวดล้อมมากกว่าคนปัจจุบัน
ก็คือว่าเราทำเรื่องแบบนี้มานานนานมากแล้วแต่ว่า จุดประสงค์จริงๆก็แค่เราอยากที่จะเห็น คนในชุมชน แค่คิดแค่ตระหนักถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา แค่เห็นแค่ตรงสิ่งแวดล้อมเนี้ย มันเป็นอย่างนี้แล้วนะ คุณน่าจะเห็นบ้าง
หลังจากที่น้องๆกลุ่มนี้ได้ไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมที่ภาครัฐนะครับ นั่นก็คือหน่วยงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 10 แล้วนะครับ ในช่วงบ่ายพวกเขาได้มีโอกาสแบ่งตัวเองออกเป็น 2 ทีมด้วยกัน ดูซิว่าทั้ง 2 ทีมจะมีหน้าที่และร่วมมือกันได้ในภายหลังหรือไม่ติดตามกันครับ
เมื่อจะลงมือพัฒนาแหล่งน้ำในชุมชน เหล่ากล้าอาสาจึงเลือกที่จะสำรวจความต้องการของคนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงหนองน้ำแห่งนี้
หนูก็
ว่าคิดเห็นอย่างไร
ไม่รู้ว่าจะไปบ้านไหนมั่งเพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีคน
เขาทำงานนี่ลูกทำไมไม่มาเย็นๆล่ะ
ค่ะ
ต้องเย็นสิคะเวลาเขาเลิกงาน
คือ ไม่คือถ้าเย็นไปแล้วพวกหนูจะไปลำบากไงคะต้องเดินกันทุกคนเลยอะค่ะ
ก็หนูมาเป็นกลุ่มถ้าหนูอยากเจอคนหนูก็ต้องมากันเย็นๆเพราะเขากลับจากทำงาน
ค่ะคือ พวกเราต้องกระจายไปทุกหลายๆหมู่บ้านด้วยค่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ชื่อไพเราะค่ะ
ค่ะ
พรรคพวก
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้นามสกุล
อยู่หมู่บ้าน
นี่แหละตรงนี้แหละ
ซอย1ใช่ไหมคะคือหนูไม่ใช่คนในพื้นที่นี้ค่ะ
อือ 83
3เห็นด้วยหรือไม่ที่ว่าการขยายชุมชนแล้วก็มันมีผลกระทบต่อธรรมชาติรอบหนองอะค่ะ
อืม
การขยายชุมชน
ขยายแบบไหนนะลูกมันกระทบแบบไหนเอ้า
คือการ สร้างบ้านเรือนเพิ่มขึ้นมีการขยายชุมชนให้มีประชากรมากขึ้นประมาณนี้ค่ะ
ที่จริงถ้ามันอยู่ในไม่ได้ไปอยู่ในเขตล้ำของเขามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ปัญหาอยู่ที่ซอยแรกมีปัญหา
ไม่น่าจะมีปัญหา
บ้านเอื้ออาทรก็ลงมานี่บัดนี้เอ้า มันสิไปไสน้ำเสียบาดมันก็ลงมานี่พวกหมู่บ้านทหารมามันก็ลงมานี่แม่นบ่
มันบ่มีหม้องไป
15 มื้อว่าซั่น
เราว่า
15หยังก็สร้าง
บัดนี้
เราสิอันท่อไว้ก่อนแล้วสิเอาน้ำออกใช้เวลาประมาณ15มื้อแล้ว
แล้วก็สิตัก
มันก็สิได้สูบตัวนั้นลงมาอีกมาร่วมกันกับตัวหนองใหญ่
นี่แหละครับ เราก็
เอา
ว่าคือสิต่อท่อแหมลงไป
แม่นแม่
ในเวลาเดียวกันเหล่ากล้าอาสาอีกกลุ่มหนึ่งกำลังเดินทางขนย้ายอุปกรณ์เพื่อนำไปเตรียมพร้อมสำหรับการจัดกิจกรรมในวันพรุ่งนี้
เราจะกล้าอาสาเราจะกล้าอาสาทำให้โลกใบนี้ทำให้โลกใบนี้ยิ่งดีขึ้นไป จับมือกันไว้กอดคอกันไว้ เราจะกล้าอาสาเราจะกล้าอาสาทำให้โลกใบนี้ทำให้โลกใบนี้ทำเพื่อสังคม จะปลุกระดม เด็กไทย ให้กล้าอาสา
เด็กพวกนี้ก็จะค่อยๆมีความภาคภูมิใจในตัวเองและเขาก็เลยยังอยู่เพราะนั้นคิดว่าคุณครูคิดว่าสิ่งที่นั่นก็คือเขาได้ลองทำ แล้วเขาชอบเขาก็ทำต่อแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจเกิดความนับถือตนเอง ทั้งๆที่เขาไม่ใช่เด็กเรียนนะคะไม่ใช่เด็กเก่ง
รู้สึก
ก็เป็นมื้อวันที่6แล้วล่ะเนาะพี่น้องมื้อวานวันที่5ก็ละเอียดรายละเอียดก็ผ่านไปแล้ววันที่6ก็เริ่มมาตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่2 โมงเช้าพุ่นละต่อกันมามื้ออื่นก็สิมีอีกเด้อแม่ใหญ่มื้ออื่นก็ได้มื้ออื่นวันที่7ตุลาคมพ.ศ. 2553วันปฏิบัติการต้นกล้าอาสาพัฒนาฟื้นฟูหนองสองแมวร่วมกันเพิ่นว่าเนาะเริ่มก็เริ่มเวลา2 โมงเช้าถึง3 โมงเช้า9 นาฬิกาพุ่นละพี่น้อง กล้าอาสาพร้อมกันที่อาสาราประชาคมนี่ละบ้านโกธา ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่ละเนาะ บ้านเกสรของเฮาร่วมกัน
ขอบคุณชาวนา
เอาใหม่พี่ออย
ทำฝายน้ำลงใต้สะพาน
สูงจังเลย
ไม่ให้มันเน่าเสียไปกว่านี้ก่อนที่เขาจะสูบแล้วก็แยกน้ำออกจากกัน
เหมือนกับเป็นการบอกให้เขาชะลอน้ำเสียหรือจะเหมือนลด
น้ำจะได้ดีขึ้นจักหน่อยก่อนสูบออก
ที่เห็นด้วยนี่เพราะว่าอะไรอะไรเราก็ต้องบอกเหตุผลด้วยเห็นด้วยก็ไอ้โมดเด้อเพราะว่ามัน เห็นด้วยเพราะว่าเหตุผลของเฮาเป็นจังซี่จังซี่ก็ต้องบอกเหตุผลออกมานำเด้
เขาเสนอว่าจะทำที่ออกกำลังกาย ที่เป็นสถานที่พักผ่อนอะไร มันก็ยังรกอยู่แล้วก็น่าจะแบบพัฒนาไปก่อนเขาแบบเอาหญ้าออกเอาทำให้มันสะอาดนะคะ
จะปลูกต้นซองแมวเพิ่มนะ เพราะว่าตอนค่ายรุ่นที่14ที่เราไปสำรวจมามันก็เหลือแค่ 3-4 ต้นแล้วทีนี้ คนรุ่นต่อๆไปเขาอาจจะนึกภาพไม่ออกด้วยแหละว่าต้นซองแมวอ่ะมันหมายถึงอะไรมันมีหน้าตายังไงทั้งๆที่เขาเรียกน้องนี้ว่าน้องซองแมวค่ะก็อยากที่จะปลูกเพิ่ม
เอาพักโต๊ะคืน ทำได้ใช่ไหมโอเค
คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าน้องๆกล้าอาสากลุ่มนี้เนี่ยเขามีความพร้อมเตรียมตัวค่อนข้างพร้อมเป็นพิเศษนะครับแต่อาจจะมาจากที่พวกเขาต้องทำงานร่วมมือกันกับผู้ใหญ่ในหมู่บ้านหลายฝ่ายด้วยกันก็เลยต้องรอบคอบเป็นพิเศษข้อดีข้อนี้เด็กๆทางบ้านเก็บไปใช้กันได้เหมือนกันนะครับรวมถึงครับเชื่อไหมครับว่าก่อนที่พวกเขาจะลงมือในการทำงานจริงเพื่อให้หนองน้ำแห่งนี้กลับมาใสสะอาดอีกครั้งโรงเรียนอื่นเขาก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเดียวกันในช่วงเพื่อนอาสาครับ
ในช่วงเพื่อนอาสาวันนี้เป็นกิจกรรมของน้องๆโรงเรียนมาเรียลัยที่เดินทางไปมอบความสุขความสนุกที่มูลนิธิคณะนักบุญคามิโลแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นบ้านเพื่อคนพิการโดยกิจกรรมที่น้องๆทำก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนที่อยู่ในบ้านได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่านอกจากผู้รับจะมีความสุขแล้วผู้ให้อย่างเหล่ากล้าอาสาก็คงมีความสุขไม่แพ้กันครับแต่ตอนนี้เราตามไปชมความสุขของน้องๆโรงเรียนขามแก่นนครกันต่อเลยครับ เมื่อเข็มสั้นเดินทางบอกเวลา 8 นาฬิกา เหล่ากล้าอาสาจึงเดินหน้าเริ่มกิจกรรม พร้อมทั้งได้แรงสนับสนุนร่วมด้วยช่วยทำจากผู้ใหญ่ในชุมชน หลังจากนั้นไม่นานรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็เดินทางมาเปิดงานอย่างเป็นทางการ
หนองสองแมว ซึ่งเราได้ทำมาเป็นเวลา 3 วันมาแล้ว ซึ่งวันนี้เป็นวันปฏิบัติการ แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็ได้ทยอยทำกิจกรรมกันไปแล้ว
ผมคิดว่าคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนั้น คงจะต้องสะเทือนใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ว่าเด็กตัวเล็กๆเนี่ย ต้องมารับผิดชอบภาระที่ยิ่งใหญ่แทน
ผมว่าถ้าผมอาจจะซอฟเรื่องความรู้สึกนะ ผมว่ามันเด็กๆเนี่ยเขาทำอย่างนี้เนี่ย ผู้ใหญ่น่าจะอายนะ น่าจะอาย การตั้งงบประมาณมันจะต้องจะมีการจัด priority ลำดับความสำคัญว่าอันไหนมันสำคัญมากน้อย
เอาความฝัน มาผูกกันไว้
ชื่นชม ในความกล้าหาญของเขาที่กล้าตัดสินใจที่จะทำตอนแรกเราก็กะว่าจะทำเล็กๆเขาก็กล้าบอกว่าเอาขึ้นไปถึงศาลากลางไปหาท่านผู้ว่าและรองผู้ว่าดีว่าท่านผู้ว่าคนใหม่ยังไม่เข้าสำนักงานนะคะก็เลยได้พบเฉพาะ หน้าห้องของท่านรองผู้ว่า แล้วก็กล้าหาญมากที่ ไปบอกกับอบต.ว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่แล้วก็โชคดีเหมือนกันที่ ผู้ใหญ่ในองค์กรต่างๆเนี่ยให้การสนับสนุนรวมทั้งสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 10 ด้วย
เป็นก้อนเป็นก้อน
อันนี้พี่บ้าน PM1
เมื่อดวงตะวันตั้งฉากกับพื้นโลกก็เป็นเวลาที่ทำให้เราได้เห็นว่าหนองน้ำแห่งนี้สะอาดขึ้น ถึงแม้น้ำจะไม่ใสในทุกๆตารางนิ้วอย่างที่ควรจะเป็น แต่วันนี้สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยน้ำใจที่เหล่ากล้าอาสาเป็นผู้จุดประกาย
ไอ้ตรงกลางตรงนี้อาจารย์ ตรงมุมนี้ครับ
อันดับแรกก็คือที่รู้สึกก็คือมันไม่มีสคริปต์ ก็คือว่าทุกคนที่เนี่ยมัน คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าพี่เขาจะมีสคริปต์อะไรให้เราหรือเปล่าว่าคุณต้องทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะแต่ว่ารายการนี้มันเป็นแบบของเด็กของคุณเลย คุณคือคนที่จะนำเราไป คุณคือคนที่จะทำ ไม่ใช่คุณคือผู้ร่วม รายการแต่ว่าคุณคือคนนำรายการพวกคุณทั้งหมดคือผู้นำรายการ
เหนื่อยมากครับ น้ำเหม็นมากด้วย สู้
บางทีถามว่าเป็นวัยรุ่นทำไมต้องมาทำจุดนี้ วัยรุ่นต้องทำอะไรเหรอ <laughs> วัยรุ่นต้องไปเที่ยวเหรอพี่ไม่นะวัยรุ่นต้องเรียนหนังสืออย่างเดียวเหรอผมคิดว่าไม่เรียนหนังสือใช่แต่ว่า สิ่งที่วัยรุ่นจะทำได้ คือ มันทำได้มากกว่าการเที่ยวการเล่นการเรียน นี่ก็เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองเรียนรู้ด้วยประสบการณ์
หรือจะแก้ไข จะเอาเรี่ยวแรง ของเรารวมกัน จะเอาความฝัน มาผูกกันไว้ อยากเหงื่อหยดนี้ เพื่อสังคมไทย ก็หากได้ช่วยใคร เรากล้าอาสา เราจะกล้า
ในความคิดส่วนตัวก็ยังมีความหวัง บ่รู้วันก็บ่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตมันจะออกมาเป็นจั่งใดแต่ว่า ในใจลึกๆส่วนลึกของหัวใจก็ยังหวังว่าอยากให้มันกลับมาใส แล้วก็ คุณภาพน้ำดีเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าความหวังของวันมันจะเป็นจั่งใดก็ช่างวันก็ขอหวังอย่างนี้ ในส่วนลึกของวัน
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการกล้าอาสายอมรับครับว่าเราไม่ได้มีภาพที่ใสสะอาดของหนองน้ำในหนองซองแมวมาให้ชมกันแต่เชื่อไหมครับว่าวันข้างหน้าอีกไม่กี่วันหรอกครับถ้าพวกเราทุกคนตั้งใจร่วมมือกันและลงมือทำน้ำจะใสสะอาดขึ้นเหมือนน้องๆกลุ่มนี้นั่นเองนะครับและก็เช่นเดียวกันที่น้องๆกลุ่มนี้ได้เริ่มต้นในการจุดประกายความคิดของตนเองในการคืนความรักแก่สังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับจากตัวเองมาถึงเพื่อนและคนในชุมชนบอกต่อผ่านทางรายการไปให้คนทั้งโลกได้รับรู้กันด้วยอย่าลืมนะครับใครมีโครงการดีๆแบบนี้อยากเก็บไว้คนเดียวเขียนบอกเล่าเข้ามาเป็นโครงการก็ได้ผ่านทางอีเมลหรือว่าเว็บไซต์ของทางรายการนะครับและสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันว่ากลุ่มกล้าอาสาของเราจะกล้าลุกขึ้นมาอาสาทำดีอะไรบ้างเพื่อสังคมวันนี้สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวยายรอกำเนาะครับผม
หนูอยากทำให้เขามีความสุขอะพี่ คือแบบว่าที่บ้านใช่ไหม ตากับตาเนี่ยมีความสุขเวลาอยู่กับหนูเนี่ย
เขาจะรู้สึกว่า เขาไม่ได้ถูกทอดทิ้ง นี่คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้
ปลุกระดม เด็กไทย ให้กล้าอาสา